แล้วหนูก็อยู่บ้านคนเดียวอีกแล้วพ่อทิ้งหนูอีกแล้วพ่อคิดถึงหลวงตาพ่อจะไปหาหลวงตาพ่อคิดถึงหนู เหมือนกัน หนูเป็นหมาเนี่ยเกิดชาติหน้าอยู่แล้วเป็นคนรู้ป่ะลูกเกิดชาติหน้าอยู่แล้วเป็นคนพ่อจะเอาบุญมาฝากหนูรู้ป่ะ จุ๊บพ่อก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บ คิดถึงลูกสาวจังเลย พ่อจะไปหาหลวงตาพ่อจะไป เอาความสามารถของพ่อ ชูศรีไปทำบุญเพื่อประโยชน์ให้กับส่วนรวม พ่อจะไปร้องเพลงเปิดหมวกที่จังหวัดอุบล พี่จะใช้ความสามารถของพ่อไปร้องเพลงเปิดหมวกเพื่อ นำปัจจัยมาซื้อข้าวสารอาหารแห้งให้กับพี่น้องชาวจังหวัดอุบลแล้วก็ อำเภอใกล้เคียงแล้วก็ทุกจังหวัดในประเทศไทยที่เกิดอุทกภัย พ่อศรี จะทำ สิ่งดีๆเพื่อตอบแทนแผ่นดินแล้วก็สังคมนะจ๊ะลูกสาวพ่อจุ๊บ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  รักรักรักพ่อละรักพ่อรักพ่อรักพ่อ หลวงตาจ้า ไปอยู่วัดหลวงตาป่ะไปเปล่า ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวไปขี้ไปเยอะใส่วัดเหม็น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  หลวงตาบอกเลี้ยงมันก็รักมัน เจ็บไข้ได้ป่วยทีเสียเงินเยอะเลยหลวงตาเคยบอกเคยเลี้ยงไว้ นี่ อุ้ยแม่ปอไปไหนแม่ปอ พี่ชามาไปไหน พี่ชามาไปไหน ไป เดี๋ยววันที่ ตั้งแต่วันที่21ถึงวันที่24เนี่ย ผม จะต้องไปกล่าว พูดคุยกับหลวงตาว่า วันไหนดีที่ผมจะไปร้องเพลง เปิดหมวกหาปัจจัย ผมก็ทำได้แค่นี้แหละเพราะว่าชีวิตผม มีแค่ความสามารถที่จะไปแลกปัจจัย เพื่อมาช่วยให้กับ พี่น้องประชาชนที่ เกิดอุทกภัยครั้งใหญ่นี้นะครับผม ก็จะพยายามทำให้ถึงที่สุด เจอกันแน่ครับ พี่น้องชาวจังหวัดอุบลสวัสดีครับ สาธุ